Golden Angel สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาดูดวงความรักให้กับชาวราศีสิงห์ในเดือนธันวาคมนี้นะคะว่าความรักของคุณคนราศีสิงห์ จะเป็นอย่างไรบ้างไพ่ไม่เคยโกหกใครไม่เคยตอบเอาใจใครด้วยนะ ไพ่ใบแรกความรักของชาวราศีสิงห์นะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันนะคะในความสัมพันธ์ครั้งนี้ เปลี่ยนแปลงแบบ คุณไม่ทันได้ตั้งตัวนะคะ ต่อมา Justice โหไพ่3ดาบ8เหรียญและก็ไพ่ The Star นะคะ โอเคเรามาดูในส่วนของไพ่6ไม้8ไม้นะคะ ไพ่ แผ่นไม้เท้านี้มันแสดงให้เห็นว่าตัวชาวราศีสิงห์นะคะจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลันในชีวิตคุณนะคะบางทีมันก็ไม่อาจที่จะตั้งตัวนะคะความสัมพันธ์บางทีอาจจะปุบปับฉับพลันเข้ามาในชีวิตของคุณนะ บางทีอาจจะเจอคนที่ พบกันโดยบังเอิญแต่ปุบปับฉับพลันรักกันแบบง่ายดายอย่างนี้ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะ มันมีอะไรแบบให้ตื่นเต้นนะความสัมพันธ์ความรักของชาวราศีสิงห์ในช่วงเดือนธันวาคมนี้นะคะ ต่อมาเป็นไพ่ Justice นะคะที่แสดงให้เห็นว่าตัวชาวราศีสิงห์เองนั้นคุณเป็นคนที่ สม่ำเสมอกับคนรักดีนะคะมีความ เขาเรียกว่าอะไรมีความยุติธรรมให้กับคนรัก ให้พยายามที่จะ balance ให้เวลากับคนรักแล้วก็กับการทำงานนะคุณพยายามที่จะจัดสรรเวลาดีนะสำหรับชาวราศีสิงห์ และไพ่ Justice เป็นไพ่ประจำราศีตุลด้วยนะ รู้สึกว่าชาวราศีสิงห์บางท่านเคยคบหาดูใจกับชาวราศี ตุลหรือกำลังคบหาดูใจกับชาวราศีตุลอยู่ในขณะนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ต่อมาเป็นไพ่สามดาบนะที่แสดงให้เห็นว่าตัวชาวราศีสิงห์เองยังมีในเรื่องของรักสามเศร้าเราสองสามคน นะคะ รู้สึกว่าคนกลางนั้นจะเป็นคนที่ลำบากใจที่สุดกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ แล้ว มันเป็นความรักที่แบบอยากมีทั้งสองคนอยู่ในชีวิตนะคะมันเลือกไม่ได้นะคะ แล้วมันทำให้เจ็บปวดหัวใจมันทำให้รู้สึกว่านึกทีไรก็รู้สึกผิดนะ ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นคนที่ดึงมือที่3เข้ามาในชีวิตอันนี้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะไม่ใช่เฉพาะชาวราศีสิงห์นะถึงแม้ว่าเขาจะดึงฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเข้ามาในชีวิตในมือที่3นี่นะแต่เขาก็ยังรักคุณอยู่นะคะ รักคุณแต่ก็รักอีกคนหนึ่งด้วยนะ มันเป็นความรักที่ตัดกันไม่ขาดมันเป็นความรักที่มันอีลุงตุงนางกันอยู่ในความสัมพันธ์รักสามเศร้านี้นะไม่สามารถตัดใครออกไปจากใจได้เลยแม้แต่คนเดียวนะความรู้สึกประมาณนั้น ส่วนไพ่ใบต่อมาเป็นไพ่8เหรียญนะคะชาวราศีสิงห์ก็ยังขมักเขม้นขยันขันแข็งในการสร้างฐานะนะบางทีเก็บเงินร่วมกันสร้างฐานะครอบครัวร่วมกันนะสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นสัญญาณที่ดีสำหรับคนที่มีความรับผิดชอบในครอบครัวนะ ร่วมกันสร้างฐานะ ให้มั่นคงเพื่อความรักของคุณทั้งสองคนอะไรประมาณนั้น นะคะก็ถือเป็นเรื่องที่ดีนะ ต่อมาเป็นไพ่เดอะสตาร์นะคะที่แสดงให้เห็นว่าตัวชาวราศีสิงห์เองนั้นนะคะ เคยคบหาดูใจกับชาวราศีกุมหรือกำลังคบหาดูใจกับชาวราศีกุมในเวลานี้ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะ ไพ่ใบนี้นะมันบ่งบอกถึงว่าถ้าคุณชอบใครหรือจะจีบใครอยู่ในช่วงเวลานี้คุณมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จนะคะ เขาจะเป็นความสุขให้กับคุณ คุณจะเป็นความสุขให้กับเขา คุณสองคนจะเป็นความสุขซึ่งกันและกันนะคะนี่คือความหมายไพ่ของ The Star นะ หรือบางท่านอาจจะไป บางคนอาจจะเข้ามาในชีวิตหรือว่าเข้ามาจีบชาวราศีสิงห์ ก็มีเกณฑ์เป็นไปได้สูงว่าคุณสองคนจะมี ไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ จะมีการชอบพอกันนะคะ ถือว่าชาวราศีสิงห์ในช่วงนี้เป็นคนที่มีเสน่ห์นะเสน่ห์แรงมากด้วยนะคะ และก็ถ้าคุณจะทำอะไรในช่วงนี้นะไปสมัครงานหรือว่า ไปจีบใครหรืออะไรในช่วงนี้คุณจะประสบความสำเร็จดีนะ โอเค เราจะขอขยายไพ่แต่ละไพ่ให้กับชาวราศีสิงห์ประจำเดือนธันวาคมนะคะในความรัก ขอขยายไพ่8ไม้นะคะ ขยายไพ่8ไม้ได้ไพ่ The Magician นะ มันจะเน้นไปในเรื่องของคำพูดมากกว่านะสำหรับชาวราศีสิงห์ในช่วงนี้นะ คุณเป็นคนที่พูดแล้วมันมีศิลปะในการพูดมันมีความน่าเชื่อถืออยู่ในนั้นนะคะ แต่ก็ขอให้คุณระมัดระวังในเรื่องของคำพูดด้วยถ้าคุณ รับปากหรือว่า มีการสัญญาว่าจะทำให้ได้อะไรประมาณนี้นะคะก็ขอให้ระมัดระวังไว้ด้วยเพราะมันอาจจะเป็นไปไม่ได้อย่างที่คุณพูดไว้นะ เอาอย่างนี้ดีกว่าถ้าคุณจะทำไม่ได้รู้ว่าตัวคุณเองจะทำไม่ได้ก็อย่าเพิ่งไปรับปากใครก็แล้วกันนะว่าคุณจะทำอันนั้นอันนี้ให้สิ่งนั้นสิ่งนี้ให้คนนี้คนนั้นนะ ก็อย่ารับปากเขาเลยดีกว่าเนาะเพราะว่ามันอาจจะทำให้เสียความรู้สึกทั้งสองฝ่ายได้ง่ายๆเนาะนะคะ โอเค เราจะขอขยายไพ่ Justice ได้ไพ่7ถ้วยนะคะ สำหรับไพ่7ถ้วยมันก็ยังเป็นความฝันอยู่ในอากาศนะDream on the air อยู่เลยนะ มันยังไม่ทันได้เป็นความจริงนะไม่ว่าคุณจะฝันอยากจะได้ความรักที่ดีอยากจะมีทรัพย์สินเงินทองนะคะมีบ้านมีรถอะไรก็ตามในช่วงนี้ยัง มีความรู้สึกแบบเพ้อฝันอยู่นะ นะคะ แต่มันเป็นเรื่องที่ดีนะความฝันทำให้เรามีจุดหมายในชีวิต นะคะ passion ก็ทำให้เรามีความหวังในชีวิตเช่นเดียวกันนะความฝันนั้นมันไม่ใช่เรื่องผิดนะคะสำหรับชาวราศีสิงห์ในช่วงนี้ โอเคเราจะขอขยายไพ่3ดาบได้ไพ่ The Hangman สำหรับไพ่ The Hangman นะมันรู้สึกอย่างนั้นจริงๆนะคะจากที่ดูในไพ่คือไม่ฝ่ายใดก็ฝ่ายหนึ่งนะที่พยายามประคับประคองความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคือเป็นคนที่ให้โอกาส ให้อภัยคนรักตลอดเวลานะคะไม่ว่าเขาจะทำผิดมาสักกี่ครั้งก็ตามนะดูสิ เขาเคยนอกใจคุณเขาเคยมีรักสามเศร้าดึงมือที่สามเข้ามาในชีวิตแต่คุณก็ยังพยายามประคับประคองเขาไว้อยู่ก็พยายามที่จะให้อภัยเขา เผื่อเขาจะนึกได้เผื่อเขาจะสำนึกได้นะอันนี้คือความคิดของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็แล้วกันนะคะที่ ให้โอกาสคนรักได้ตลอดเวลาเหมือนอารมณ์ประมาณว่าเจ็บแล้วไม่ค่อยจำนะคะสำหรับไพ่ The Hangman ต่อมาขยายไพ่8เหรียญได้ไพ่ Temperance นะคะรู้สึกว่าชาวราศีสิงห์บางท่าน เคยคบหาดูใจกับชาวราศีธนูหรือกำลังคบหาดูใจกับชาวราศีธนูก็ได้เช่นเดียวกันนะ แต่ในช่วงนี้คุณพยายามที่จะ balance จิตใจของคุณนะ อาจจะหงุดหงิดง่าย หน่อยนะในช่วงนี้สำหรับชาวราศีสิงห์นะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะย้ายบ้านใหม่นะคะย้ายที่ทำงานใหม่ด้วยนะคะบางคนมีเกณฑ์ที่จะ move on แล้วแต่ก็ move on เป็นวงกลมนะ ยังแบบมีโอกาสแบบคิดถึงเขาคิดถึงความผูกพันดีๆที่เคยมีให้กันนะมันเหมือนแก้วน้ำที่ไหลเทกลับคืนไปกลับคืนมาคุณก็ยังคิดถึงเขาอยู่นะถึงแม้ว่าคุณจะ move on อยู่ก็ตามนะคะ มันเป็นการ move on เป็นวงกลมยังไงมันก็กลับวนกลับมาเหมือนเดิมนะคะทางที่ดีคือ move on เป็นเส้นตรง move on ไปข้างหน้าดีที่สุดนะคะสำหรับชาวราศีสิงห์ ต่อมาขอขยายไพ่ The Star ได้ไพ่10เหรียญโอ้ไพ่ใบนี้เป็นไพ่เศรษฐีนะคะ สำหรับชาวราศีสิงห์จะมีโชคลาภในเรื่องของการเงิน หรือได้เงินจากมรดกนะคะจากอสังหาริมทรัพย์อะไรประมาณนี้นะคะจาก สืบทอดมาจากบรรพบุรุษพ่อแม่ ญาติพี่น้องอะไรก็ตามนะคะ มันมีเกณฑ์เป็นไปได้ว่าคุณจะได้เงินก้อนนะคะจาก คุณสิ่งที่คุณพยายามมุ่งหวังหรือตั้งความหวังไว้ว่าจะอยากได้เงินก้อนนี้นะคะ และมีเกณฑ์ว่าญาติผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายจะมีการพูดคุยสนทนากันในเรื่องของสินสอดนะคะหรือค่าดองนะคะ ที่จะมีพิธีมงคลสมรสอันนี้ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันหรือคุณจะได้เงินจาก เงินสินสอดจากลูกหลาน จาก แฟนของคุณอะไรประมาณนี้ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะสำหรับชาวราศีสิงห์ โอเคเราจะขอสรุปไพ่ให้กับชาวราศีสิงห์ประจำเดือนธันวาคมนี้ สรุปไพ่ใบแรกได้ไพ่โห ไม่ฝ่ายใดก็ฝ่ายหนึ่งนะที่พยายามที่จะหันหลังให้กับความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ แล้วไพ่สามไม้รวมถึงไพ่เก้าดาบ สำหรับไพ่เก้าดาบนี้นะคะมันแสดงให้เห็นว่าตัวชาวราศีสิงห์เองนั้นมีความคิดวิตกกังวลช่วงนี้คุณนอนไม่หลับเหรอคะ นะ คุณจะมีเรื่องให้คิดคุณจะมีเรื่องให้กุ้มใจวิตกกังวลทำให้นอนไม่หลับนะคะ อาจจะเป็นโรคเครียดได้ง่ายๆนะสำหรับชาวราศีสิงห์นะคะขอให้ระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพ ขอให้พักผ่อนให้เพียงพอนะคะ ต่อมาคือไพ่สามไม้นะคะที่คุณยัง มีความ ยืนรอนะคะเหมือนการรอคอยแบบ คนรักนะคะ ประมาณนั้นอารมณ์ประมาณนั้นรอคอยคนรักที่อยู่ห่างไกลออกไปนะหรือบางทีคนรักคุณอาจจะไปทำงานที่ห่างกันนะไม่ได้อยู่ด้วยกันคุณก็มีการเฝ้ารอคนรัก หรือบางคนนะมีการเลิกลากันไปแล้วแต่คุณก็ยังรอคอยการกลับมาของเขาอยู่นะถึงแม้ว่าความหวังมันจะเลือนลางก็ตามนะความรู้สึกอารมณ์ประมาณนั้นเลยนะ แล้วไพ่ใบต่อมาคือไพ่นี้นะคะคือแสดงให้เห็นว่าไม่ฝ่ายใดก็ฝ่ายหนึ่งพยายามหันหลังให้กันและกันนะ เขาหันหลังให้แล้วในช่วงนี้นะคะเพราะว่าจะกลับมาโฟกัสตัวเองกลับมารักตัวเองในเมื่อว่า เคยรักเคยทุ่มเทความรักให้กับใครแล้วเขาไม่เคยเห็นค่าในสิ่งที่เคย ทุ่มเทให้นั้น มันก็ดีแล้วนะคะที่จะต้องกลับมารักตัวเองนะคะเพราะว่าการที่เรากลับมารักตัวเองทำให้เราเป็นพื้นฐานที่ดีว่าเขาจะเห็นคุณค่าความรักของเรามากขึ้นนะคะ ถ้าเขาเห็นเรามีความสุขได้ด้วยตนเองเขาจะเริ่มอิจฉาแล้วเริ่มกลับเข้ามาในชีวิตของเรานะคะ อันนี้มันเป็นธรรมชาติอย่างหนึ่งของมนุษย์นะคะกลับมารักตัวเองมันก็ดีเช่นเดียวกันนะ ในเมื่อว่าคุณช่วงนี้อาจจะหันหลังให้กับสิ่งที่คุณรักมากๆก็ตาม ถึงแม้จะตัดใจจากคนที่คุณรักมากๆถึงแม้ว่ารักแค่ไหนแต่ก็ต้องหันหลังให้นะ เพื่อที่จะสอนเขาว่า คุณมีคนดีๆอยู่ในชีวิตแต่คุณไม่เคยรักษามันไว้นะคะเมื่อคุณสูญเสียมันไปแล้วคุณจะ เห็นค่ามันหรือเปล่านะคะอันนี้เป็นการ สอนเขาโดยทางอ้อมนะคะมันก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะความรักของชาวราศีสิงห์ก็จะประมาณนี้ มีเรื่องของรักสามเศร้าเข้ามานะคะ มีเรื่องของการฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นฝ่ายที่ประคับประคองความรักแล้วก็เป็นฝ่ายที่ให้อภัยคนรักได้ตลอดนะคะ หรือเรียกได้ว่าเป็นอารมณ์ประมาณว่าเจ็บแล้วไม่ค่อยจำถึงแม้ว่าในช่วงนี้ชาวราศีสิงห์จะมีอารมณ์เพ้อฝันไปบ้างนะฝันอยากจะมีบ้านมีรถมีครอบครัวมี ชีวิตที่ดีนะคะแต่ความฝันของคุณอาจจะไม่ไกลนักนะเพราะว่าคุณได้ไพ่เดอะสตาร์ด้วยคุณจะประสบความสำเร็จที่คุณคาด หวังไว้เช่นเดียวกันนะคะ แต่ได้ไพ่ The Magician นั้นก็แสดงให้เห็นว่าตัวชาวราศีสิงห์นะถ้าคุณไม่สามารถจะทำได้นะก็อย่าไปรับปากใครนะเพราะว่ามันจะมีคนเสียความรู้สึกจากการที่คุณไปรับปากเขาไว้ได้ง่ายๆนะคะแล้วมีเรื่องเกิดขึ้นอย่างกระทันหันไม่ทันตั้งตัวนะสำหรับชาวราศีสิงห์ด้วยในเรื่องของความรักนะคะขอให้คุณ ตั้งสติให้ดีๆนะคะกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นอย่างกระทันหันในเรื่องของความรัก นะแล้วอาจจะ นอนไม่หลับวิตกกังวลในหลายๆเรื่องนะรวมถึงเรื่องความรักด้วยนะคะ ขอให้คุณทำจิตใจให้สบายนะคะ โอเคขอบคุณสำหรับการติดตาม Golden Angel ในวันนี้นะคะเป็นกำลังใจให้ Golden Angel ด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ